สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับเกม Legends Combat นะครับ เกม แนวจะว่าไงดี RPG แล้วกันนะครับผม โดยที่มันจะเป็นแนว นำ figure ของแต่ละ นำ figure ของอนิเมะนะครับผมมาจัดทีมนะครับ แล้วก็ลุยด่านประมาณนี้ มันจะออกแนว ตามนั้นแล้วกันนะไปดูกันแล้วกันนะครับผมนี่ ไปที่ chapter ปั๊บนี่เห็นไหมมี S มี Street Fighter มี ดาบพิฆาตอสูร นู่นนั่นนี่นะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันดีกว่านะครับผมก็ กดไปที่ด่านตรงนี้ปั๊บนะครับ นี่ ตัวเกมเนี่ย ก็จะเล่นให้เรา นะครับ กด auto ไปเลยก็ได้ครับ เรามีหน้าที่แค่ ทำให้ตัวละครเก่งอย่างเดียว นี่มานะครับ กด skip ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะคำนวณ ไว้หมดแล้วว่าเราจะแพ้หรือจะชนะนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อน นี่เป็นไงใช้ skill นิดนึง นะครับ เฮ้ย ประมาณนี้ นี่โบอา นี่อันนี้ชื่ออะไรว่าลืม นั่นแหละของดาบพิฆาตอสูร ชื่อว่านี่เร อายานามิเรนี่สายฮิวนะ แล้วก็มีอลิซาเบธด้วยทีมเรา นะครับนี่อลิซาเบธอีก7บาปอันนี้เรื่องอะไรไม่รู้ ปึ๊บ นี่เป็นไง เป็นไงประมาณนี้ครับผม เสียงภาคน่ารักด้วยอ้าวด่านต่อไปเจอลูฟี่ว่ะ นะครับภายก็จะมีในเรื่องด้วยนะเกมนี้ ไม่ใช่ว่า ไก่กานะ เอาจัดแบบคูณ2มาเลยดีกว่า ด่านที่ ไม่มีสคริปต์มันก็เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆประมาณนี้ นะครับ มาดิ นี่เรา นะครับตัวละครก็จะมีบอกว่าตัวละครเป็นสายอะไรนะก็อย่างเช่น โล่ด้านบนหัวตรงนี้นะครับผมเห็นไหม น้องเรเนี่ยก็จะเป็น ไม่ใช่ น้องแรม เลมปะวะเลมดิ นะ โบอาเงี้ยเป็นสายป้องกันนะเพราะมันมีโล่ ส่วนเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีนะน้องชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้นะนอกนั้นก็จะเป็นฮิวหมดเลย3ตัว นะครับเดี๋ยวเราต้องหาตัวละคร มาเพิ่มนะฮิวสัก2ตัวนะ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นโจมตีซึ่งก็ดีนะครับผม นี่เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้การเล่น ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ มี Daily Quest มาครับผมก็ มันน่าจะเพิ่งเปิดเนาะ ระบบ ก็รับครับผม รายวันรายสัปดาห์นะ รับไอเทมนะครับมาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่า มีอะไรบ้างก็จะมี ไม่ต้องสืบเลยเราไปที่ Recruit เลยแล้วกันครับผมก็กาชาปองเกมนี้ฮะ ก็จะมีตู้ของนี่ มีเนซึโกะด้วย line up มีอะไรบ้างนี่ จากเรื่องอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ แล้วก็จะมีพวกนี่เรนะฮะ อันนี้ใครไม่รู้เรนโงคุนะ แล้วก็มีนารูโตะก็มาไอ้นั่นแหละไอ้นี่ปะวะ โอคังเงะปะวะ รุ่นหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เซนิสึก็มา นี่ทันจิโร่ ทันจิโร่ทำไมมันเป็นสายฮิวอะแป๊บนึง มันต้องโจมตีไหมอ่ะ เนี่ยเป็น sup heal เฉยเลยทำไมงั้นวะ งง นี่ก็เป็นฮิวอีกเหรอ มันเกี่ยวไหม เนี่ยมันคือว่า sup นะครับ Attack อันนี้เป็น speed นะ น่าจะเป็นสาย speed นะครับ ก็งงๆของมัน นี่ มีคาสาคามันก็มา นะครับ สาย speed นี่ฮิวแล้ว เฮ้ย อันนี้มันลูลุสนี่ นี่บีดนะครับผม อิจิโกะก็มานะครับ นี่ โกโจเป็นสายโจมป้องกันเฉยเลยนะครับ เฮ้ย นี่ คิริโตะมันต้องเป็น attack ไม่ใช่วะไอ้บ้าบอช่างมันครับ เรากด recruit เลยแล้วกัน ไป การเปิดกาชาเกมนี้ฮะ นี่เป็นไง น่ารักเชียว เอ้ย อลิซาเบธ น้องมิกุ ชุนหลีก็มี นี่อะไรเนี่ย วีวี อ๋อ อายับเลย เฮ้ย มาว่ะ คิริโตะ เอ้ย น้องโล่สายแท้ง อันนี้มันในเสียง ลูฟี่ ลูฟี่ดีเป็น อีกสักทีดิ ไม่มีแล้วนะครับ นอกนั้นก็ต้องใช้เพชรซื้อนะครับผม ตามนั้น บล็อกอื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ต้องเลเวล 50 นะ อะไรก็ไม่รู้นะ Hero Recruit คูณ100 to Active ก็ต้องเปิดให้มันครบ100ก่อนใช่ไหม เปิดซะอีกทีสิ เต็มแม็กไปเลยดิ ไป มา เออ เนซึโกะ นะฮะมีเผ่าเต่าด้วยเป็นไงอย่างแจ๋ว <laughs> นะครับประมาณนี้แล้วกัน นะครับก็ขอมีแค่นี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมี PVP ก็ต้องผ่านด่าน 7-10 ไปก่อนนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันเนี่ยอันนี้เป็นอะไรวะ Simulator Training นะครับก็ เหมือนจะเป็น Idol ใช่ไหม นิดนึงอ่ะเนี่ยเพราะว่า มันมีเข้ามารับ พวกของเอาไว้อัปเกรดตัวละครได้นะครับ หรือจะกด Channel เพื่อที่จะ ข้ามด่านไปเลยก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็ Channel ไปนะครับผมวันนี้กด skip ได้เลยนะครับ เห็นไหม ง่ายๆหรือกดอย่างนี้ก็ได้ครับผม Auto Battle ครับแล้วก็ Channel Challenge ไปปล่อยเลยรอ ด่านต่อไปเราแพ้ครับก็จบไปอัปเกรดตัวละครมาใหม่แค่นั้นเอง นะครับ <laughs> ง่ายๆอันนี้ก็เป็น Quest นะโอเคนะครับแล้วก็ Boss Challenge ก็ต้องเลเวล26นะอันนี้เพิ่งเลเวล23ด้านล่างดีกว่า Line Up ครับก็เป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับผมซึ่ง เราสามารถเข้ามาจัดทีมก่อนได้ <coughs> นะครับอันนี้ไม่ได้จัดทีมอันนี้ จัดแถวนะครับ เชนนี่ อ๋อมีธาตุด้วยนี่หว่าน้ำไฟอะไรเงี้ย นี่ก็เข้ามาอัปเกรดเดี๋ยวแป๊บนึงเราจัดทีมก่อน เชนเป็นคิริโตะ อันนี้เก่งกว่า
はあ、ルフィ、そなたのためならばわらわはどうなってもか。
เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวอลิซาเบธ SR กับอายานามิ SR ใช่ไหม ก็ไปเลือกเอาแล้วกันงงมัน เยอะแยะมากมายนะ <laughs> SSR แทนใครดีวะ น้องเรนี่ status น้อยกว่านะครับผม
今度は俺、あなた、
ก็ไปซะ
自分のお父さん。
นี่ โอเคต่อมาครับผมเป็นการเข้าไปอัปเกรด เราก็อัปเกรดไปเลยครับ มันจะ แน่น เลเวลตันตามเลเวลหลักเรา นะครับ ลิงคือสตาร์โตวิธีเขาว่ามางั้น ประมาณนี้ส่วน rank up อันนี้ก็คือ up down ป่ะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ up down เป็นนี่ star up ปะโถ
お姉ちゃんの誕生日。
นี่
はあ、今度は俺の誕生日。はあ、ルフィ。強引なのはダメですよ。
นี่มี up down ครับผม
そなたのためならば、わらわはどうなっても構う。今度は俺の誕生
นี่อลิซาเบธนะ up down up down
お姉ちゃん。
ประมาณนี้เดี๋ยวเราจัดทีมก่อนเอาโล่ขึ้นมาเลย3โล่นะครับนอกนั้นก็ โจมตี attack ไปเลยส่วนนี้เป็น skill ของตัวละครเราตัวละครหลักก็มีแค่2 skill ก็ตามนั้น รออัปเกรดมาเรื่อยๆเนาะ ต่อไปโอฟครับผม นี่ เพิ่มความเก่ง แล้วก็มีเฮ้ยมีดาวด้วยเหรอ เอาอัพดาวของโอฟนะครับ ไม่มีอะไร เอา enchant ไปก่อน
お姉ちゃんの誕生日。はあ、ルフィ。強引なのはダメですよ。
ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเกรดตัวละคร นะครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นฮีโร่ทั้งหมดใช่ไหม ที่เรามีและน่าจะยังไม่มีด้วยเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆนะว่ามี อะไรบ้างนี่อันนี้
敗北です。力任せ。
เซเบอร์นะ
やれやれ。
นี่เป็นไงพึ่มพำเลยนะครับผม นี่
やれやれ。
นะครับ
誰か来たのかしら。なんだかドキドキしちゃう。
นี่ก็มา มิซูริ <laughs> เบจิต้าดราก้อนบอลก็มี นะครับลูฟี่ร่างเกียร์5นะ ต้องเป็นสาย attack สิ ลองงั้น นี่ก็สายก็ต้อง speed เนาะมีอะไรนี่โกคู ร่าง3นะครับมีใครนี่ มีครับผมริมูรุเป็นสาย sup อีกแล้ว
こう見えて俺も仕事が忙しいのだよ。
ก็จะมีนี่ครับลืมให้ดูนะ มี status ด้วยถ้าได้อยู่ทีมใช่ไหมหรือว่าได้แค่ได้ตัววะ ไม่รู้ว่าได้ตัวหรือจะต้องอยู่ในทีมนะถึงจะบวก status ตรงนี้ นะครับ
10年早いわよ。
ไม่ เชนรีป่ะเนี่ย ถือพัดเหมือนกันนะแต่แต่งตัวไม่เหมือนกันไม่น่าใช่นะครับ ไอ้น้องนี่ก็มีนะดีว่าอะไรเนี่ยนี่เมยอนะครับผม นะฮะ เคียวนี่ไม่รู้เคียวไหนนะครับผม นี่อาสึนะก็มานะครับต้องมีแหละ นะครับ ผัวเมียคู่นี้ต้องมาแล้วเอ้ย รีไวร่างช้ำนะ เป็นแค่ SR ซะด้วย นี่พี่ฮาของเรา นับกินโทกิ
ポイントなんて飾りよ飾り。
นี่ก็มี นี่ครับผมมา แต่ยังไม่มีนารูโตะโผล่นะ
銃を使ったオーガ
มาคิมะก็มีนะครับ ตามนั้นเลย นี่ บูมาว่ะ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ power นะ ก็เดี๋ยวข้างหน้าจะมีเพิ่ม อีกนั่นแหละนะครับ คาดว่าอนาคตประมาณนั้น set leader ใช่ไหมอ๋อ ก็คือตัวเรานั่นเองไม่มีอะไร เปลี่ยน skill นะ อัปเกรดก็เหมือนกัน มีอะไรให้อัปเกรดก็อัปเกรดไปนะครับ ตามนั้น favorite นี่คืออะไรวะ นี่ครับ ที่ผมบอกมันคือ figure นี่กล่อง figure ปึ๊บ นี่เข้ามาปลดล็อก เพิ่มความสามารถ เหมือนตัวไหนที่เราได้ แล้วก็เข้ามาปลดล็อก เฮ้ย ทีฟ้า อียะ Final 7นะ ไม่ใช่อนิเมะแล้ว มาทั้งเกม ทั้งนู่นทั้งนี่ นะฮะ อันนี้คืออะไร อนาโทฟี่คืออะไรวะ อ๋อ ให้ของขวัญนะครับผม นี่สิ
残眼流の極意
คลิกไปเลยหนู
見たか。
คลิกไปเลยจ้า แล้วก็จะได้ของขวัญมานะ นี่ ได้พงได้เพชรอะไรเงี้ย นะ ก็ต้องตามนั้น นะ เพิ่งเห็นนะ เพิ่งเห็น line up สิครับ
強引なのはダメですよ。
สาย speed ซะหน่อยดิ เอาใครออกดีวะเนี่ย
お姉ちゃんの誕生、お姉ちゃん、お姉ちゃんの誕生日。今度は俺。強引なのはダメです。はあ、ルフィ。強引なのはダメですよ。お姉ちゃんの誕生日。たくさんお芋をふかさないと。
อันนี้คือตรงๆครับส่วนตัวฮะ
残眼流の極意見たか。
มีดาวด้วย อัพสิครับ อันนี้คือชอบส่วนตัวเลย <laughs> โอเค นี่นะฮะ อันนี้คือ น่าประมาณนั้น อันนี้กระเป๋าเราไม่มีอะไรเนาะ มีอะไรให้ใช้ก็ ใช้ไป แบบนั้นนะครับ แล้วก็กิลเราเลเวล26นะครับ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว อันนี้รับของเนาะ มีชุดว่ายน้ำซะด้วย อ่ะ มาด้านบนครับผม มีในเรื่องของ อ๋อ รับหมดแล้วนะครับ ช็อปครับผม ร้านค้านะฮะ จัดไป ร้านค้า BP นู่นนี่ยังล็อกอยู่นะครับ ก็ไปลองเล่นกันดู นี่ login นะ มีแจกอาสึกะด้วย แต่ว่ามันแจกแบบเป็นในเนี้ย เป็นเศษนะครับ level up gift เหนียวมันแจกเยอะเหมือนกันนะ ทีฟ้าอีกแล้วแหมอยู่ในนี้ พี่คลาวไม่มาเหรอ อุ๊ย ใช้ได้เลย <laughs> จะปิวไหมจ๊ะเนี่ย นะครับ อ่ะ อีเวนต์ครับผม เพราะอันเดียวกันเนาะ นะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไร นี่พวกเติมตังค์นะ VIP ใช่ไหม โอเค ใช่ VIP ครับผม ตามนั้น ปึ๊บ นะครับ ล็อกอิน 3 ได้นี่เนาะ chapter 10 ก็จะได้ของนู่นนั่นนี่ อันนี้คืออะไร นี่ Random S Hero นะ Random Hero นะ ต้องอะไรเนี่ย Advanced Multi Part อ๋อ ต้องเติมแน่นอน ส่วนนี้คืออะไร เข้าไป Challenge สิ มา นี่ล่ะ นี่ ไง นี่ทีฟ้าเรานะครับ ชอบล้วนๆ คีโตะ ฟันมัน เฮ้ย เฮ้ย เบิร์สตรีมนี่หว่าไง ถ้าไปตายจะมีแบบนี้นะ โจมตีด้วยฮิวด้วยเหรอเฟี้ยวอ่ะSSR น่าจะมีนะเป็นแบบโชว์แบบนั้นนะเนาะ นะครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะโชว์อะไร นี่เรา โอเค อ่ะ skip ไปเลยแล้วกัน
強引なのはダメですよ。
ก็ประมาณนี้ อุ้ยแพ้ว่ะ
おかえりなさい。
นะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับไม่น่ามีอะไรละมั้งนะครับผมก็เดี๋ยวมาดู language มีอะไรมั้ง อังกฤษกับญี่ปุ่นปะเนี่ยนะครับ setting ก็ประมาณนี้ นะครับไม่มีอะไรมากเนาะ ปรับเอาได้เลยอันนี้ก็ change ได้นะก็จะเอาใคร
はーい、お姉ちゃんの誕生日。
ต้องคนนี้ดิครับ อวยจัด
たくさんお芋をふかさないと。
โอเคจ้านะไม่น่ามีอะไรละมั้ง นะฮะ อันนี้ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะมันก็จะได้ของเนี่ย นี่เราได้โบไอใช่ไหมเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ครับได้ไปเรื่อยๆนะอันนี้ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับหรือมันมี quest อะไรให้ทำก็ทำไป นะครับประมาณนั้น อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมนะสำหรับ Legends Combat นะครับมีทุก แค่ทุกเรื่องที่เรารู้จัก <laughs> นะครับมีบางเรื่องก็ไม่รู้จักนี่หว่าโอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับใช้ชอบจัดไปครับผม ไปละ